สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ความรัก ของธาตุไฟ นะคะ ซึ่งจะเป็นการดูในช่วงของเดือน กันยายนปีหกสามนี้นะคะธาตุไฟก็ประกอบไปด้วยราศีเมษสิงห์ธนู นะคะ ซึ่งได้ถูกจัดหมวดหมู่เอาไว้ในธาตุไฟ เพราะว่าในร่างกายของชาวราศีเมษสิงห์และธนูนั้น มีปริมาณธาตุนี้เยอะที่สุดนั่นเอง นะคะ จึงเหมาะจริงๆเลยที่จะมาดูดวงความรัก นะคะ นะ เรามาเริ่มเลยดีกว่านะคะ ว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง นะคะสำหรับธาตุไฟในเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอค่ะ พบเจอเนื้อคู่ พบเจอคนถูกใจ นะคะ สัญชาตญาณบอกเจอละ นะคะ มีโอกาสนะคะ ซึ่ง มันเป็นไปได้สวย เป็นไปในทางที่ดีอ่ะ เป็นคนที่คุณ เจอแล้วคุณจะปิ๊งทันที บทสรุปไม่ต้องพูดถึงถ้าเดอะซันขึ้นอย่างนี้ นะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนน่ารัก นะคะ พูดจาดีนอบน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่ง เลยกลายเป็นเสน่ห์ให้คน ให้เพศตรงข้ามของคุณนะคะ พบเห็นคุณแล้วเขาจะชอบคุณในทันที นะคะ ทันทีทันใด ทันทีทันใดนะคะ อืม รักครั้งก่อนของคุณค่อนข้างจะเจ็บปวดแต่มันก็จบไปละโดยสมบูรณ์แบบในใจคุณไม่มีอะไรละ นะคะ ซึ่งอาจจะต้องอ่า คบหากันไปสักพักหนึ่งนะคะ พูดคุยกันไปสักพักหนึ่งก่อน นะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรเลยนะคะ อาจจะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ นะคะ เอ่อ ไปกินข้าวในร้านอาหารบ้าง ดูหนังฟังเพลงบ้าง นะคะ งานเลี้ยงก็ใช่ อาจจะได้เจอกันในงานเลี้ยง นะคะสำหรับธาตุไฟนะคะ ในความรักในเดือนนี้นะ มีโอกาสมีเกณฑ์ นะคะไพ่คู่ขึ้นนะคะ ได้เจอคู่นะคะ ที่ คุณและใครหลายคนก็ใฝ่ฝันอะ อยากจะเจออยากจะได้ นะ ใครก็อยากได้คนแบบนี้เนี่ย เดอะซันขึ้นอย่างเงี้ย ทั้งท่านหญิงท่านชายนะคะ นะ พูดคุยกันก่อน นะคะทำความรู้จักกันก่อน นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อน นะคะอย่าเพิ่งทุ่มอย่าเพิ่งเป นะคะ คนเรามันจะซื้อของให้กันทำคบกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ ไพ่ตรงนี้ขึ้นแล้วก็อย่าอย่าเปเยอะ นะคะ คือมันเป็นการเทหมดใจมากกว่าค่ะไม่ได้เทไปเรื่องเงินนะคะเทหมดใจ นะคะหัวใจเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเจอนะ คุณเจอคนนี้นะ ถ้าคนคนนี้ที่เขามีคู่หลักรักกันดีค่ะ รักกันดีเวอร์เลยค่ะครอบครัวอบอุ่น นะคะมีความสุขเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขา ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ละค่ะเจอ คนที่คบกันอยู่ก็คบกันแบบ มันเหมือนเริ่มเห็น แนวทางที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะเป็นครอบครัว นะคะเริ่มหาลู่หาทาง เข้าตามตอกออกตามประตูนะคะไปแนะนำกับครอบครัว นะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคนโสดก็มีเกณฑ์เลยเจอเลย นะคะ สำหรับคนเกิดธาตุไฟนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ นะ สามถ้วยกระเดซันขึ้นอย่างนี้ นะ ถ้าเป็นมันเป็นความรักที่ดีอะค่ะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะเขาเป็นคนดี นะคะมีโอกาสอย่างยิ่ง ที่จะตกล่องปล่องชิ้น แต่งการแต่งงานกัน นะคะ คู่ที่ดีเนี่ยมันไม่หมายถึงว่าเขาจะต้องแบบ รวยหล่อยศถาบรรดาศักดิ์สูงมันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้น นะคะ ใครที่ไม่เคยมีความรักมันจะไม่รู้นะถ้าพูดอย่างนี้นะคนที่เคยมีความรักคนที่เคยปิ๊งคนนะนะเขาจะรู้เขาจะเข้าใจ นะคะ ตกหลุมรักเป็นยังไงนะคะตกหลุมรักเป็นยังไงตกแล้วนะคะเดือนกันยายนนี้ถ้าคุณเจอนะคะคุณจะตกหลุมรัก ในทันทีคนโสดนะคะ อืม <laughs> คนที่ไม่โสดล่ะคบกันก็โอ้โห มีโอกาสค่ะ เลยเถิดไปถึงการแต่งงแต่งงานมีเหย้ามีเรือนกันเลยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็รักกันดีอบอุ่นนะคะ นะคะ น่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะความรักของธาตุไฟ ก็ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่อิจฉาแล้วค่ะ นะความรักที่น่าอิจฉา นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับความรัก อิ่มเอมกับความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ